สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมผลงานบิ๊กโชว์นะครับ ผลงานบิ๊กโชว์นี่แม่ก็เป็นสาย SK 520นะครับ แม่นี่ก็เป็น หลานนะครับ หลาน SK 520นะครับ ตัวนี้ได้ตัวเมียก็เป็น เหลน SK 520นะครับ ดูสาย SK 520จ่ายถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ดูครับ พลังน้ำนมครับ เหลือๆนะครับนี่ ดูครับนี่ ลูกสาวบิ๊กโชว์ครับดูว่าโตขึ้นนี่จะ โล้นธรรมชาติไหมครับนี่โอ้สะดือก็จะบวมอักเสบนิดหนึ่งนะครับนี่ โอ้เจ้าของก็ไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ยาเลยครับนี่ <coughs> 1 สัปดาห์ครับอายุ1 สัปดาห์ ตอนคลอดใหม่ๆก็มาอัปเดตแล้วก็บันทึกวันผสมไว้นะครับ แม่ตัวนี้นี่เกิดจากพ่อนี่ก็เป็นลูก SK 520นะครับ นี่ครับ สีแดงเข้มเม็ดมะขามเลยนะครับ เพราะว่าสายแดงเข้มข้นอยู่แล้วครับ SK 50ก็รู้กันอยู่นะครับจ่ายลูกผลงานที่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ดู น้ำนมนี่ เพียงพอนะครับ แดงเข้มเลยครับลูกนี่จะได้ครับ นี่ก็สะดือบวมก็ไม่ยอมใส่ยาครับ คลอดแล้วก็ต้องใส่ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับ เพื่อให้แผลแห้งเร็วแล้วก็ ป้องกันนะครับป้องกันแม่ เลียนะครับ แล้วก็อักเสบสะดือบวมได้นะครับนี่ จากเล็กๆน้อยๆที่ เราไม่ควรมองข้ามนะครับ ในการใส่ยา คลอดแล้วก็ต้องใส่ยานะครับ ใส่สะดือนะครับ ตรงที่สะดือใส่ให้แผลมันแห้งเร็วนะครับ แล้วก็ ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะครับนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะ ได้ถ่ายคลิปวิดีโอยาวๆให้ชมครับ ส่วนมากก็มีแต่คลิป วิดีโอสั้นๆนะครับ วิดีโอสั้น ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ ใน TikTok แล้วก็ในคลิปสั้นใน YouTube ใน Facebook Fanpage นะครับ ติดตามได้หลายช่องทางเลยนะครับนี่ JK เกษตรฟาร์มครับ ทุกช่องทางก็ ชมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไปตรงไหนก็ชมตรงนั้นเลยนะครับ โอ้น้ำนมครับ น้ำนมเหลือๆครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะมาดีครับน้ำนมเป็นแม่แล้ว เป็นแม่วัวก็เป็น นี่เป็นลูกเจ้าสอนรามนะครับ ผมก็ขายไปแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ